รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการ Show เหนือนะครับรายการที่จะพาทุกคนเนี่ยมาติดตามเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์และวันนี้ครับกับ F Fashion ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยที่ชุมชนเมืองด้งนั่นเอง ที่นี่นะครับมีกลุ่มชาติพันธุ์อาศัยอยู่นั่นก็คือชาวไทยยวนมีลวดลายเอกลักษณ์ที่ทอผ้าออกมาได้อย่างสวยงามมากๆ แต่ความพิเศษครับนั่นคือเรื่องของการต่อยอดสิ่งที่มีให้เกิดมูลค่าเพิ่ม แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเรื่องของผ้านะครับ เราก็มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองที่นี่กับนี่เลยเจ้าพ่อเมืองด้งนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของการต่อยอดเราจะได้ไปดูนะกางเกงแล้วก็เสื้อลวดลายประจำจังหวัดสุโขทัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวสักการะสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปพบเจอกับพี่สุนั่นเอง ซึ่งพี่สุนะครับก็มีโฮมสเตย์อยู่ที่นี่แล้วก็ดูแลกับ พี่น้องชาวไทยยวนที่นี่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่โฮมสเตย์รุ่งเรืองฤทธิ์โฮมสเตย์เดี๋ยวขออนุญาตสักการะกันสักครู่แล้วเดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับกับโฮมสเตย์ที่โอ้โหเข้ามาแล้วสัมผัสได้ถึงความอบอุ่น และก็การต้อนรับที่ดีมากๆ เราอยู่กันที่รุ่งเรืองฤทธิ์โฮมสเตย์ครับและที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ ว่าผมนัดพี่สาวเอาไว้ท่านหนึ่งนะครับแต่มาเห็นตัวจริงแล้วคือน่ารักและสวยมากๆด้วยนะครับกับพี่สุพรรณษาเรืองฤทธิ์นั่นเองนะครับเขาเป็นประธานชมรมท่องเที่ยวเมืองด้งตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
พี่สุนั่นเอง
ค่ะ
คือแสดงว่าหลาย ๆ คนที่นี่ก็รู้จักในนามของพี่สุเรียกกันพี่สุพี่สุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดถึงในเรื่องของเมืองด้ง
ค่ะ
ที่จริงเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมได้เดินทางมาที่นี่ นอกเหนือจากงานประเพณีที่ผมเคยมานั่นก็คือ
ค่ะ
แห่ช้างบวชนาคไทยภู
ค่ะ อา
ตรงนั้นก็คือยิ่งใหญ่มากๆด้วย
ค่ะ
พูดถึงเมืองด้งเอกลักษณ์เป็นยังไงบ้างครับที่นี่
ค่ะชุมชนเมืองด้งของเรานะคะก็เป็นชุมชนเล็กๆเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเป็นอำเภอด้งมาก่อน
ครับ อืม ครับ
ค่ะก็สืบสานกันมาเนี่ยเป็น ชาติพันธุ์ไทยยวนเนาะสืบสานกันมาเนี่ยกว่า600ปีแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
แสดงว่ามีชาวที่เป็นชาติพันธุ์ไทยยวนอาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากด้วย
ใช่ค่ะ จำนวนมากใช่ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของอาหารการกินกิจวัตรประจำวันการทำอาชีพจะเป็นแบบไหนครับ
ค่ะส่วนอาหารการกินนะคะ
อืม
จริงๆที่เนี่ยอยากแนะนำให้มาพักที่โฮมสเตย์
ครับ และคุณเจ๊แตนเลยรู้
จะได้กินอาหารของพื้นถิ่นของพวกเรานะคะค่ะแล้วก็ที่เนี่ยเราจะประกอบอาชีพในส่วนของการทอผ้าด้วย
อืม ครับ อ๋อ
อาเป็นกิจวัตรประจำวันเสริมของผู้หญิง
ครับ
นอกจากที่ผู้ชายที่ไปทำนาแล้วเนาะผู้หญิงก็จะทอผ้า
เออ อ๋อส่วนใหญ่เลยแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยผู้ชายเขาก็จะเข้าไร่เข้านาของเขาไปผู้หญิงก็มีหน้าที่ที่เป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนแล้วก็นั่งทอผ้า
อยู่ที่บ้าน ใช่ค่ะ ทอผ้า
ทอผ้านี่คือเป็นการทอแบบไหนฮะยังใช้การทำแบบดั้งเดิมไหมคือกี่
อาใช่เป็นใช้กี่ในการทอผ้านะคะกี่ตัวนี้เป็นกี่เป็นผ้าไทยยวน
อ๋อ ครับอืม ครับ
เนาะก็เดี๋ยวจะพาไปชม
อ๋อเดี๋ยวผมจะได้เห็นใช่ไหม่นะฮะพูดถึงเอกลักษณ์ลวดลายของ
อา ใช
ผ้าที่เป็นชาวไทยยวนเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงพี่สุ
ผ้าไทยยวนใช่ไหมคะสุโขทัยต้องเกริ่นก่อนนะว่าสุโขทัยมีไทยยวนไทยพวนไทยครั่งไทยภูเขา
อืมครับ อือฮึ ครับ
ค่ะของเราเนี่ยเป็นเหล่าของไทยยวนไทยยวนเนี่ยจะอายุเยอะที่สุดในส่วนของ
อืม ครับ
ผ้าในหมวดของสุโขทัยเนาะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ได้รับวัฒนธรรมมาจากล้านนาค่ะ
ครับผม
อาล้านนา
ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นเหนือ
ความเป็นเหนือความเป็นล้านน้า
โอ มันต้องสวยแน่เลยอะ
อา
โอ้น่ารักมากๆคุณผู้ชมผมคิดว่าคุณผู้ชมคงอยากที่จะได้ไปพบเจอแล้วนะครับกับกลุ่มที่เป็นชาวไทยยวนที่ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการอนุรักษ์เรื่องราวของการทอผ้ากันอยู่แล้วก็
ค่ะ <chuckles>
ต้องเชื่อว่าออกมาในลวดลายต้องสวยงามแล้วก็ถูกอกถูกใจกับคุณผู้ชมนะติดตามนะครับเผื่อว่าใครที่สนใจเนี่ยจะได้สั่งซื้อได้เพราะที่นี่เขาก็รับทำเป็นออเดอร์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะยินดีค่ะ
ใช่ไหมครับอุดหนุนผู้ประกอบการนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้พี่สุพาผมไปไม่ห่างจากที่นี่เนาะ
ค่ะ ไม่ห่างค่ะ
และจะบอกว่าวันนี้มีในเรื่องของการนำมาต่อยอดกันด้วยนะครับกับผ้าสวยๆที่พวกเขาน่ะทำกันแต่ดั้งแต่เดิมอยู่แล้วแต่มันจะต้องมีการตัดเย็บเพื่อเพิ่มมูลค่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้กับผ้าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเดี๋ยวตามผมทั้งสองคนไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันที่กลุ่มทอผ้าที่ชุมชนเมืองด้งแห่งนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าด้านหลังเนี่ยโหพี่สุกำลังแบบขมักเขม้นเลยเขาน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะเป็นแม่ๆทอผ้ากันอยู่ที่นี่ค่ะ
ครับผมคือ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของกลุ่มที่นี่เนี่ยเขาอยู่กันยังไงฮะเริ่มต้นกันมายังไงครับ
ค่ะ จริงๆที่นี่เป็นชาติพันธุ์ไทยวนค่ะ
ครับ
ไทยวนเราทอสืบทอดกันมาเนี่ย500-600 ปีแล้วนะคะสมัยเจ้าพ่อเมืองด้งค่ะ
ครับผม โอ้โห
ค่ะแล้วทีนี้เราก็พอทอผ้ามันก็มีการประยุกต์มาเป็นผ้าหมักโคลนผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้านหลังเนี้ยจะมีทอหลากหลายเลย
ครับ คือปรับไปตามยุคสมัยคือเดี๋ยวนี้มันอาจจะมีแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับพี่สุแสดงว่าก็เป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับกลุ่มที่นี่มาตั้งแต่ต้นๆแล้วใครที่อยู่แบบว่าดั้งเดิมเลยมีไหมฮะข้างหลัง
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ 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 โอ้โหดั้งเดิมกันหมดเลยนะคะ
ดั้งเดิมกันหมดเลย
ดูจากอายุแล้วกัน <laughs>
อ่ะเดี๋ยวให้พี่สุพาไปแบบดูวิธีการทำแล้วไปทักทายกับ เขาเรียกว่าพี่ๆแม่ๆป้าๆดีกว่าเนาะด้านหลังนะครับอ่ะพี่สุเชิญเลยครับผม
ค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้คือต้องถามถึงสมาชิกปกติแล้วคือมีจำนวนเท่านี้หรือว่ามีเยอะกว่านี้ครับ
จริงๆเราทอกันทั้งหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านทอผ้าไทยยวนซึ่งบ้านนี้บ้านหลังนี้ก็เรียกว่าบ้านทอผ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นอย่างเงี้ยนะฮะ
หนึ่งหลังซึ่งรวบรวมญาติพี่น้องมาค่ะ
ครับ
อย่างเช่นป้าๆใครว่างอย่างเงี้ยค่ะก็ชวนกันมาทอผ้า
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับแม่แม่ครับ โอเคโอ้โหกำลังแบบขมักเขม้นเลยกี่นี้อายุกี่ปีแม่
<laughs>
60หรอคือ
คนหรือกี่
คนหรือกี่แม่น่าจะอายุประมาณสัก40กว่า
<laughs> <laughs>
นะฮะ คนก็60แล้วแม่คือพร้อมๆกับกี่เลย
ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าอันนี้เขากำลังทอผ้าแบบไหนอยู่ครับ
ตัวนี้เป็นผ้าตัวค่ะผ้าตัวของตัวซิ่นนะคะ
ครับ ครับผม
ตัวซิ่นซึ่งผ้าซิ่นเนี่ยจะมีอยู่3ส่วนก็คือมีเอวมีตัวมีตีนค่ะ
ครับ อ๋อ
ฝั่งสองฝั่งเนี้ยค่ะก็จะเป็นลวดลายที่ต่างกันแต่ว่าคือตัวซิ่นเหมือนกัน
ครับผมพี่สูตรเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออันนี้เนี่ยแปลกตาไม่ใช่ผ้าแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ อันนี้เป็น ผ้าสำหรับทอถุงย่ามค่ะของน้องตุ๊กตา
ครับผม
น้องตุ๊กตาเป็นน้องออทิสติกเนาะแล้ว
ครับ
เหมือนกับน้องอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็ อยากให้น้องฝึกสมาธิ
ครับผม
ค่ะน้องก็มาฝึกทอแล้วก็ฝึกสมาธิ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
34คุณผู้ชมประมาณอายุเป็นเพื่อนผมอะแต่คือดูสิฝีไม้ลายมือผมทำอย่างเขาไม่ได้แน่นอนครับคุณแม่ครับ
34 ค่ะ <laughs> อันนี้คุณป้าสีเรือนค่ะคุณป้าสีเรือนนะคะ
อ๋อคุณป้าสีเรือนนะครับกำลังทำอะไรกันอยู่นี่คือ
ทอตีนจกเหมือนกันค่ะ
ตีนจกครับคุณผู้ชมครับ
จะเป็นตีนจกอีกตีนหนึ่งเนาะจะเป็นอีกลวดลายหนึ่งซึ่งจะเป็นหงส์เหมือนกันแต่ว่าเป็นหงส์อีกลักษณะหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่มีความพิเศษอะผมเคยไปดูในเรื่องของการทอผ้าจากหลายพื้นที่ที่นี่เขาจะใช้แบบการไล่เฉดสีที่มันดูเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย
ค่ะ
อย่างนี้มันเป็นการประยุกต์หรือว่ายังไงครับพี่สุครับ
ค่ะ เหมือนกับเป็นการดึงเฉดสีขึ้นมาให้มันโดดเด่นนะคะ
ถ้าเอามา mix and match กับแฟชั่นมันก็เดิมๆ
ค่ะ
เวลาถ่ายรูปออกมาก็เดิ่มๆเนาะแต่นี่คือมันมีการแบบทำให้มันเกิดสีสันขึ้นมาคุณผู้ชมครับ
ใช ใช่เขา เป็นเฉดค่ะเป็นเฉดสีสำหรับถุงที่น้องตุ๊กตาทอมาเมื่อกี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็จะมาเป็นถุง
มาเป็นถุงสวยๆตรงนี้แล้วก็เจอสาวๆอีกสองท่านที่สวยมากๆเลย
มาแล้วนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ นี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
ก็ แบบนี้นะคะ อันนี้คือถุงที่น้องตุ๊กตาทอ
ครับ
ออกมาเป็นผืนแบบนี้นะคะเป็นเส้นเลย
อ๋อเนี่ยเหรอครับ
เป็นเส้นอย่างนี้
นี่คือฝีมือของน้องตุ๊กตา
ใช่ค่ะค่ะ
เนี่ยไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมนี่คืองานที่ละเอียดละออที่น้องตุ๊กตาทำเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ถือว่าเป็นคนพิเศษด้วยผมใช้คำนี้ดีกว่านะฮะทำออกมาได้อย่างประณีตงดงามพอเสร็จเรียบร้อยเอาไปทำอะไรต่อครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย น้องเอามาทอมาเย็บเป็นถุงค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเกิดมาเป็นแบบถุงย่ามอย่างเงี้ยแล้วก็คือเป็นของที่ระลึก
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ดีเหมือนกันเลยเนาะเวลาแบบซื้อไปฝากคนที่บ้านแล้วก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนชุมชนด้วยนะครับคุณผู้ชมพิสูจน์ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากมาท่องเที่ยวอยากมาพูดคุยกับแม่ๆอย่างที่ผมทำอ่ะ
ค่ะ
เราสามารถมาได้เลยไหม
มาได้ค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่เพจเที่ยวเมืองด้งนะคะเพจเที่ยวเมืองด้งนะคะหรือว่าชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเมืองด้งค่ะ
ครับ ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่านี่คือเอกลักษณ์ดั้งเดิมนะฮะของชาวไทยยวนที่เขาแบบรวมกลุ่มกันอาศัยอยู่ที่บริเวณนี้แหละครับก็มารวมกลุ่มกันทำผ้าทำผลิตภัณฑ์แต่มันมีการต่อยอดแน่นอนว่าเราจะขายได้เนี่ยเราต้องเพิ่มทางเลือกให้กับ ผู้บริโภคด้วยมันก็มีในเรื่องของการตัดเย็บขึ้นมาด้วยใช่ไหมพี่โซเกิดเป็นแฟชั่นมากมาย
ใช่ค่ะ เป็นแฟชั่น
เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการต่อยอดดีกว่าแล้วก็แฟชั่นของจังหวัดสุโขทัยที่ตอนนี้เขามีการอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะหลายจังหวัดมีกางเกงประจำจังหวัดตอนนี้สุโขทัยเขามีกางเกงประจำจังหวัดเหมือนกันแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามพี่สุไปดูดีกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมเนี่ย move กันมาที่อพท.สุโขทัยนะครับที่นี่เนี่ยเขาก็มีการทำงานเพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่ต่อยอดภูมิปัญญานะครับให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากมายและทำให้คนในชุมชนเนี่ยเกิดรายได้กันด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพันเอกนาวินปีชาพนิชยกุลครับกับผู้จัดการอปท.สุโขทัยตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมะเดี่ยวครับ
ครับผมในเรื่องของบทบาทหน้าที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยได้ยินคำว่าอปท.
คือแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีทททอยู่แล้วที่จะเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
อปทมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างครับตรงนี้
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ก็เป็นคำถามที่เราต้องแยกภารกิจกันให้ออก
ครับ
วันนี้เราทำเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทำเรื่องท่องเที่ยวเหมือนกัน
ครับผม
นะครับทั้งที่อยู่ภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ครับ
และที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กระทรวงยังมีหน่วยงานอื่นเช่นวัฒนธรรมก็ทำในเรื่องของบวรออนทัวร์นะครับแล้วก็มีพัฒนาชุมชนมีโอท็อปนววิถีก็ตาม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำเรื่องท่องเที่ยวเราก็แบ่งแยกภารกิจครับแน่นอนครับในเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน
อืม ครับ การส่งเสริมในอนาคตต่อไปเพราะเมื่อสักครู่นี้ผมได้เดินทางไปที่ศรีสัชนาลัยผมเห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือความสามัคคีที่ต่อยอดในเรื่องของภูษาหรือว่าผืนผ้าขึ้นมาอย่างสวยงามในอนาคตเราวางแผนกันไว้ยังไงบ้างครับ
สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการทำการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับต้องทำให้ครบทุกมิติ
ครับ ครับ
มิติแรกคือมิติทางด้านการบริหารจัดการ
ครับ
นะครับอันที่สองครับในมิติในเรื่องของเศรษฐกิจต้องยอมรับว่าใครทำท่องเที่ยวแล้วบอกว่า ทำแล้วไม่ได้หวังรายได้
อืม
ทำเพราะความสนุกเพียงอย่างเดียวทำได้ไม่นานฮะ เศรษฐกิจเป็นตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญและเราก็คำนึงถึงในมิติของการทำท่องเที่ยวแต่การทำท่องเที่ยวไม่ได้อยู่ที่รายได้เพียงอย่างเดียว
ครับ
นะครับอยู่ที่การหวงแหน
อืม
การสืบสานรักษาและต่อยอดมรดกทางภูมิปัญญาของเราถ้าเราไม่ทำท่องเที่ยวเราอาจจะใช้วิธีอย่างอื่นในการเก็บรักษาได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราทำท่องเที่ยวเราได้รายได้ไปด้วย
อืม
นะครับลูกหลานของเราเขามีความรู้สึกว่าเขาทำเรื่องท่องเที่ยววันนี้กลับมาเปิดร้านกาแฟทำในเรื่องงานผ้า
ครับ
เขาเห็นมรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยมาถึงเขาแล้วเขาเห็นว่ามีคุณค่าเขาอยากจะเก็บไว้ไหมฮะ
อืม ครับ อืม
เขาอยากจะสืบสานไว้ไหมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
นะครับฉะนั้นในเรื่องของการทำเรื่องท่องเที่ยวจะไปเกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์และการตลาดไปด้วย
ครับ
ในตัวสิ่งนี้แหละครับอปท.มีองค์ความรู้ครับเป็นหน่วยในเรื่องของการบริการเชิงพื้นที่ส่งเสริมสนับสนุนประสานงานในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับที่นั่นมีกิจกรรมที่สำคัญเยอะแยะครับ
ครับ ครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเราจากที่เราได้ฟังนะฮะถึงบทบาทหน้าที่การทำงานเรารู้เลยว่าองค์กรนี้เนี่ยทำเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับกับท่านผู้จัดการนะครับที่มาให้ความรู้กันนะครับใครที่อยากติดต่อปตท.เดี๋ยวผมขึ้นนะฮะกับช่องทางการติดต่อตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองด้งกันต่อเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรากลับมาที่รุ่งเรืองฤทธิ์โฮมสเตย์นะครับอย่างที่เมื่อสักครู่เราได้ไปติดตามกับกลุ่มแม่ๆน่ารักมากๆเลยนะฮะเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยก็คืออยู่ด้วยกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
กินด้วยกันแล้วก็มีความรักความสามัคคีและทำเพื่อชุมชนจริงๆนะฮะตอนนี้เนี่ยเรามาดูในเรื่องของการต่อยอด
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อย่างเสื้อที่พี่สุสวมใส่อยู่คือมันคือเสื้อที่กิ๊บเก๋มากๆอันนี้คือเรามีการแบบว่าใส่ดีไซน์กับผ้าเหล่านี้ยังไงบ้างครับแนวคิด
อา <chuckles> ขอบคุณค่ะ ใช่ ก็คือว่าในส่วนของแม่ๆเนาะที่เขาทอมาแล้วเขาก็ไม่รู้จะขายแบบไหนจะขายยังไงอย่างเงี้ยค่ะตัวสูตรและทางชมรมเองนะคะก็เข้าไปช่วยสนับสนุนเขา
ครับ อืม ครับ อือหือ
แล้วก็ช่วยดีไซน์แบบออกมา
ครับ
ว่าอย่างตัวนี้ก็ดีไซน์เป็น
อา
ตัวโค้ทแขนกุด
คล้ายๆกับกั๊กปุ๊บใส่เป็นโคลทยาวๆได้เลยอืม
เสื้อกั๊ก อา ใช่ค่ะก็ใส่ดีไซน์เข้าไปนะคะให้เข้ากับแฟชั่นสมัยนี้
ครับ อือฮึ
โดยใช้ผ้าในส่วนของดั้งเดิม
อะฮะ ครับผมพี่สูตรที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนที่เขาทำแบบเนี้ยมา10ปี20ปี30ปี50ปี60เป็น100ปีเนี่ยเขาก็ยังคงรักษาถึง
ค่ะ
อัตลักษณ์เอกลักษณ์เอาไว้
ค่ะ
กับการที่เข้าไปปรับเปลี่ยนแนวคิดว่าเราอยากจะเอามาทำให้เกิดความเป็นสมัยใหม่หรือแฟชั่นขึ้นมาพวกเขารู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราเข้าไปแล้วเราแบบเอาแนวคิดเหล่านี้ไปให้เขา
ค่ะจริงๆเขาดีใจนะคะเขาดีใจเพราะว่าเนื่องจาก
อืม
ไม่มีเขาก็พยายามมองหาลูกหลานให้สืบทอดเนาะ
ครับอืม
แต่ทีนี้ค่อนข้างหาได้น้อย
ครับ
แล้วพอพวกเรากลุ่มชมรมเนี่ยเข้าไปช่วย
อา ครับ
เขาดีใจที่อย่างน้อยเราช่วยขาย
อืม
ช่วยผลักดันช่วยทำการตลาดให้กับพวกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือถือเป็นคนที่มีแนวคิดใหม่ๆด้วยเนาะเขาก็ต้องพึ่งในเรื่องของช่องทางการขายในปัจจุบันคุณผู้ชมก็คงจะทราบดีนะครับเรื่องของเทคโนโลยีอะไรคือมันเข้ามาแอปพลิเคชันต่างๆที่เราสามารถขายได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำ
ใช่ค่ะเราทำทุกวิถีทางให้กับเขา
อะ ทำ ทุกวิถีทางเลยอะนอกเหนือจากตรงนี้เราก็มีแฟชั่นอีกมากมายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวยกตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันสักนิด
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนอกเหนือจากผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ลวดลายของที่นี่ที่นี่เขาก็มีในเรื่องของการอัปเดตดีกว่าอัปเดตแฟชั่น
ค่ะ ค่ะ
หลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาก็จะมีการทำกางเกงลายพื้นถิ่นต่างๆอย่างจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นกางเกงไก่จังหวัดลพบุรีกางเกงลิง
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่มีกางเกงอะไรฮะ
มีกางเกงปลาค่ะอา
ที่นี่มีกางเกงปลาแล้วก็เป็นกางเกงของจังหวัดสุโขทัยด้วยอัพแพนมาให้ดูเลยนี่เลยคุณผู้ชมครับ
อา ค่ะ
ตรงนี้คือกางเกงปลาและเขามีเสื้อและเขามีแฟชั่นที่หลากหลายด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากที่เราไปพูดคุยกันมา เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่สุ
ค่ะก็จริงๆก็เกิดมาจาก ในส่วนของกางเกงช้างที่เขาโด่งดังเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วเราก็เลยมองว่าทำไมสุโขทัยไม่มีกางเกงของสุโขทัยบ้าง
ครับ
ค่ะเราก็เลยถอดว่าสุโขทัยคืออะไร
อือหือ
ค่ะ เสร็จปุ๊บเราก็คิดถึงคำว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อ๋อ
ที่เขียนอยู่ในศิลาจารึก
ครับ
ค่ะที่เขียนอยู่ในศิลาจารึก ของเจ้า อนุสาวรีย์
พ่อขุนรามคำแหง
พ่อขุนรามคำแหงใช่ใช่
ครับผมอย่างสวยงามจริงๆนะฮะก็คือเป็นลวดลายปลาที่ไม่ใช่ปลาแบบปลาปกติคุณผู้ชมครับเพราะที่นี่มีอะไรเครื่องสังคโลกและทองโบราณ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราเลยดึงจุดเด่นตรงนี้เข้ามา
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนิดนึงตรงนี้คือเครื่องสังคโลกนะครับแล้วก็เป็นที่มาของลวดลายที่เป็นกางเกงปลาที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ด้วย
ค่ะ
มันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เนื่องจากสัตว์ชนิดอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบสัตว์ที่เราอนุมานขึ้นมา
ค่ะ อา
เป็นรูปแบบของสัตว์ที่เราเข้าใจแล้วก็เอามาทำอยู่ในผืนผ้าแต่นี่คือเขามีเอกลักษณ์เฉพาะครับอยู่ในเครื่องสังคโลก
ค่ะ ค่ะ และมีความหมายด้วยนะคะ
ยังไงครับ
ความหมายอย่างปลาเนี่ยค่ะในศิลาจารึกท่านจะให้ความหมายไว้ว่า
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์ของเศรษฐกิจสุโขทัย
ครับผมเพราะว่าเราไม่งั้นจะไม่มีในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแน่นอน
ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็อีกในส่วนของประกอบในส่วนตัวนี้คือ
ครับ
ดอกพุตาน
ครับ
กับก้านขดนะคะ
อ๋อ
ตัวเนี้ยคือเป็นสัญลักษณ์ของความสิริมงคลค่ะ
ครับผมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูสักนิดนึงเอาเป็นกางเกงดีกว่า
อ่ะ อ่ะได้ได้
นะครับกางเกงตัวนี้ครับคุณผู้ชมนี่ลวดลายต่างๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเลยนอกเหนือจากปลานะครับจากสังคโลกที่เราได้บอกไปส่วนหนึ่งเลยภาษา
ค่ะ ค่ะ
พ่อขุนรามครับคุณผู้ชมครับในหลักศิลาจารึกอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วสุโขทัยต้องมีเอกลักษณ์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ เขียนว่าสุโขทัย
เขียนว่าคำว่าสุโขทัยนะครับคุณผู้ชมตรงนี้คืออะไรครับพี่สุ
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นลายก้านขดค่ะ
มันจะอยู่ในส่วนไหนครับถ้าพูด
อยู่ที่โบราณสถานใน
ของจังหวัดสุโขทัยเมืองเก่าต่างๆนะฮะเราจะเห็นลวดลายตรงนี้อันนี้คืออะไรเอ่ย
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ใช่ค่ะ ค่ะ ลายดอกพุตานค่ะสัญลักษณ์แห่งความสิริมงคล
อ๋อ คุณผู้ชม
ค่ะ
ทุกอย่างที่นี่นะเขาก็มีความหมายอีกอย่างหนึ่งผม
มีความหมายค่ะ ใช่
สังเกตเลยจากที่ผมก็ไปทำรายการมาเยอะแยะมากมาย กับกางเกงที่เป็นกางเกงประจำจังหวัด
ค่ะ
เขาก็จะมีแบบที่ค่อนข้างเป็นแบบที่ทุกคนรู้กันแบบหลักสากลคล้ายๆกับกางเกงช้าง แต่ที่นี่เขามีหลายแบบมากๆคุณผู้ชมอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นกางเกงทรงกระบอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถใส่ได้ทุกวัยเลย แต่เขาก็จะมีแบบเนี้ยดูดิมีแบบ
ค่ะ
เชือกให้ผูกบ้างอะไรบ้าง กิ๊บเก๋นี่คุณผู้ชมเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะและนอกเหนือจากนั้นความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมคือตัวนี้เลย
เป็นเอกลักษณ์ ค่ะ
นี่เอกลักษณ์ดั้งเดิมครับคุณผู้ชม
ทรงจงกระเบน
ทรงจงกระเบนคล้ายๆกับแบบว่า คือมีความพองๆตรงสะโพก แล้วก็ไปแบบว่าเก็บตรงปลายเท้า
ใช่ค่ะ เก็บตรงปลาย
เนี่ยสวยงาม
ผูกแล้วจะจีบมาอัตโนมัติเลยค่ะ
นอกเหนือจากกางเกงมีเสื้อด้วยนี่
มีเสื้อค่ะ
ชึบ แล้วผ้าใส่สบายมาก
เป็นเสื้อฮาวาย ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความพิเศษครับคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าเอ๊ะสั่งทำจากโรงงานต่างๆ ที่นี่ทำจากที่ไหนฮะ
ชุมชนเมืองด้งทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดนะคุณผู้ชมอยากจะตบมือให้ดัง ๆ เลยไม่น่าเชื่อว่านี่คือ
<laughs>
โรงงานจริงๆอะที่นี่อย่างที่พี่สุบอกว่ารวบรวมทุกอย่างเอาไว้ที่นี่ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เงินไปรั่วไหล
ค่ะ ค่ะ
ไปถึงพื้นที่อื่น เพราะว่า เราก็อยากให้มันจบ
ค่ะ
ที่เมืองดง
เราไม่แข่งขันกันด้านราคาแต่เราแข่ง
อืม ครับ
อยากให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้และกระจายไปให้ทั่วถึง
ครับผม นี่นะคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาเนี่ยไม่สูงเลยราคาแบบ จับต้องได้ทุกคนสามารถจับต้องได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าสู่ชุมชนเมืองด้ง
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้ทั่วประเทศนะฮะว่า ชุมชนเมืองด้งมีของดี อยากให้มาเที่ยวกันเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากชุมชนเมืองด้งไว้ด้วยนะคะเป็นอีกหนึ่งชุมชนท่องเที่ยวนะคะที่มีทั้งวัฒนธรรมด้าน วิถีชีวิตนะคะด้านธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวดอยเขามุ้งนะคะแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยนะคะกางเกงลายปลาเสื้อลายปลานะคะแล้วก็ผ้าทอเมืองด้งนะคะก็เชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะถ้าใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะเชิญชวนให้มาเที่ยวนะคะแล้วคุณจะติดใจค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับที่นี่เนี่ยเขามีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณมาเที่ยว จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเปรียบเสมือนภาคเหนือพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างแต่คุณยังจะได้เขาเรียกว่ากลิ่นอายของความเป็นภาคเหนือตอนบน
ค่ะ
หรือความเป็นล้านนาด้วยนะคุณผู้ชมทั้งอาหารการกินวิถีชีวิตความเป็นอยู่
ค่ะ
การ มอบสิ่งดีๆ ให้กับแก่การต่างๆ นานานะฮะการต้อนรับการดูแลทั้งหมดอยู่ที่อยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยพี่สุที่พาผมไปทัวร์
ค่ะ
ทำให้ผมได้ทานอาหารอร่อยด้วยนะครับ
ข้าวเปิ๊บ
ข้าวเปิ๊บเมื่อสักครู่ไปทานข้าวเปิ๊บกันมาครับคุณผู้ชม
<chuckles>
แล้วก็
ค่ะ
ยังได้พูดคุยกับคนในพื้นที่ด้วย ทุกคนน่ารักมากอดมาทักทาย
ค่ะ
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอยากให้มาเที่ยวกันเหลือเกิน ที่จังหวัดสุโขทัยที่นี่ดินแดนแห่งความสุขนะครับ
ค่ะ
มากันได้ที่นี่ทุกเมื่อเลย วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกับรายการ Show เหนือของเรานะครับ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปไหนติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ